สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ใน episode นี้ครับ เราก็จะมาพูดถึงการใช้เครื่องมือในการทำเว็บไซต์กันครับ ว่าเราจะเลือกใช้เครื่องมือแบบไหนดีครับ มีตั้งแต่ Wix Weebly Google Site หรือว่า WordPress เราจะใช้อะไรดีครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเจ้าเครื่องมือในการทำเว็บไซต์ในโลกนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คร่าวๆครับก็คือมันแบ่งออกเป็น 4 แบบครับ อย่างแรกคือการเขียนโค้ดขึ้นมาเองนะครับ หรือเราเรียกว่าการเขียนโปรแกรมขึ้นมาตั้งแต่ต้น อันนี้นะครับก็จะทำให้เราสร้างเว็บไซต์ได้ตามใจเลย แต่ว่าจะตามใจแค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ที่เขียนโค้ดนั่นเอง แต่วิธีนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นวิธีการที่สร้างเว็บไซต์ได้ช้าที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเขียนโค้ด เราจะต้องทดสอบไหนจะเรื่องการปรับปรุงต่างๆนะครับ มันมีองค์ประกอบเยอะในการเขียนโค้ดนะครับ แบบที่2นะครับก็คือการใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยสร้างเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่นในสมัยก่อนก็จะมี Dreamweaver นะครับ ส่วนในสมัยนี้นะครับ มันก็มีแอปแบบนี้อีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งสามารถลากวางได้แล้วก็ ผลิตออกมาเป็นไฟล์ HTML ให้เรานั่นเอง พอได้ไฟล์ HTML หรือว่าไฟล์สำหรับเว็บไซต์มาเสร็จ เราก็ต้องทำการอัปโหลดขึ้นไปสู่ host ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องพอมีความรู้นิดนึงเพื่อที่จะทำการอัปโหลดขึ้นไปได้นะครับ แต่เครื่องมือเหล่านี้ก็ไม่ค่อยทันสมัยเท่ากับยุคสมัยเท่าไหร่นะครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ 3 คือการใช้เว็บสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งการใช้เว็บสำเร็จรูปเนี่ยในยุคสมัยนี้นี่มันเร็วมากจริงๆนะครับ Wix เอ่ย Weebly เอ่ยหรือว่า Google Site เอ่ยก็เป็นเว็บสำเร็จรูปนะครับ การใช้งานเว็บสำเร็จรูปก็คือเราเข้าไปสมัครใช้งานปุ๊บก็สามารถสร้างเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้นะครับ Wix Weebly หรือว่า Google Site เนี่ยสร้างเว็บไซต์ได้ฟรีเลย แต่สำหรับค่ายอย่าง Wix กับ Weebly นะครับก็อาจจะมีโฆษณาอยู่บ้างนะครับ เวลาเราสร้างเว็บไซต์ที่เป็นเว็บแบบฟรีนะครับ หรือว่าเป็น subdomain ของ Wix นั่นเองคำว่า subdomain เนี่ยนะครับหมายถึงว่าสมมติว่าเราไปสมัคร Weebly ใช่ไหมครับ เราตั้งชื่อเว็บไซต์อย่างเช่นพลากรอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็น palakon.weebly.com นะครับ อันนี้เราเรียกว่า subdomain ของ Weebly นะครับ แล้วเว็บที่เราสร้างเนี่ยบางทีมันมีป้ายโฆษณาของ Weebly ติดอยู่ เวลาที่เราเอาไปให้คนอื่นดูนะครับ ถ้าเราใช้งานฟรีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเป็นพรีเมียม โฆษณาเหล่านี้ก็จะหายไปแลกกับการที่เราเสียเงินเป็นรายเดือนแทนนะครับ แต่ก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งดีเหมือนกันเลยนะครับ เป็นตัวเลือกที่ฟรีแล้วก็ไม่มีโฆษณา นั่นก็คือ Google Site นั่นเองนะครับ แต่ Google Site เนี่ยพูดจริงๆก็คือ มันยังไปไม่ถึง Wix กับ Weebly ครับ ก็คือยังสร้างเว็บได้แบบง่ายๆอยู่นั่นเอง ถ้าเราทำเว็บง่ายๆ Google Site ก็เป็นคำตอบที่ดี เพราะว่ามันฟรีนะครับ แล้วก็สามารถลิงก์กับ Custom Domain ได้ด้วยนะครับคำว่า Custom Domain ก็คือสมมุติว่าผมอยากได้ paragon.com แต่ใช้ Google Site นะครับ Google ก็เปิดให้ซื้อโดเมนกับเขานะครับ แล้วก็ลิงก์กับ Google Site ได้เลย หรือว่าเราจะไปซื้อโดเมนกับที่อื่นก็ได้นะ แต่ว่าลิงก์อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่ง แต่มันทำได้ครับ อันนี้เนี่ยผมเคยลองทำมาแล้วนะครับ ก็เลยรู้ว่ามันสามารถใช้ Custom Domain ได้ใน Google Site นั่นเองนะครับ ทีนี้เจ้า Wordpress นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงในหัวข้อต่อไปนะครับ นั่นก็คือข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 อีกวิธีการหนึ่งในการทำเว็บไซต์ก็คือการใช้ซอฟต์แวร์อย่าง CMS ในการทำเว็บไซต์ครับ CMS แปลว่า Content Management System ครับ เมื่อเราใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มหน้าเพิ่มเมนู หรือว่าเพิ่มโพสต์ต่างๆ ในเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ ข้อแม้อย่างเดียวก็คือ เราจะต้องทำการอัปโหลดและติดตั้งเจ้าซอฟต์แวร์ตัวนี้ ไปที่พื้นที่ทำเว็บไซต์ หรือว่าเว็บโฮสติ้งของเรานั่นเองนะครับ ต้องอัปโหลดก่อนเราถึงจะใช้งานได้นะครับ ซึ่ง Wordpress เองก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น CMS เช่นกันครับ แต่ว่า Wordpress นี่ก็ยังสับสนอีกนะครับ เพราะว่ามันมีทั้ง wordpress.com กับ wordpress.org ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความแตกต่างต่อไปนะครับผม ใน 4 วิธีนี้นะครับ ถ้าให้ผมลำดับความง่ายในการสร้างเนี่ยก็คือวิธีที่3เนี่ยง่ายที่สุดคือการใช้เว็บสำเร็จรูปนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดสร้างฟรีอย่างที่บอกก็มีโฆษณานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสร้างแบบเสียเงินอันนั้นเราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีโฆษณา แต่ว่าเว็บสำเร็จรูปเนี่ยข้อเสียของมันนิดหน่อยก็คือ เราไม่สามารถติดตั้งปลั๊กอินหรือว่า third party code เข้าไปได้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้ฟีเจอร์หรือว่าความสามารถที่เว็บสำเร็จรูปนั้นมีเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีเราก็ใช้ได้ ถ้าเขาไม่มีเราก็ทำอะไรเพิ่มไม่ได้ เราก็ต้องใช้ไปตามนั้นนะครับ อันนี้คือเว็บสำเร็จรูปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเว็บสำเร็จรูปนะครับ เราไม่สามารถที่จะ control ได้ว่าไฟล์ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเราจะดาวน์โหลดกลับมาเก็บได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าฐานข้อมูลเราจะดาวน์โหลดกลับมาเก็บได้หรือเปล่า อันนี้เนี่ยเว็บสำเร็จรูปบางที่นะครับ อาจจะไม่มีให้เรา Export ซึ่งผมเองก็เคยแล้วนะครับ ไปทำซะอย่างหรูเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเราจะย้ายเนี่ยมันย้ายไม่ได้ เพราะว่ามันไม่สามารถ Export ได้ หรือต่อให้ Export หรือว่านำข้อมูลออกมาได้ ก็ไม่สามารถเอาไป Import ไปสร้างเว็บไซต์ใหม่ได้อยู่ดี ต้องทำด้วยมือนะครับ โดยการ Copy ไป Copy มาระหว่างเว็บเก่าเว็บใหม่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียอันเล็กน้อยนะครับของเว็บสำเร็จรูป แต่ข้อดีของมันนะครับก็คือมันเริ่มต้นได้ฟรี เริ่มต้นได้เร็วนะครับ แล้วก็เป็น template ให้เราเลือกเลยนะ แล้วก็มีการลากวางได้ แบบนี้มันก็ทำให้ง่ายกับผู้ใช้ใหม่ๆนะครับ ที่เริ่มต้นในการทำเว็บไซต์นะครับ ส่วนข้อที่4นะครับก็จะเป็นวิธีที่2นะครับที่ผมอยากแนะนำนะครับก็คือมันยากกว่าวิธีที่1ตรงที่เราต้องไปติดตั้งก่อนเนี่ยแหละนะครับไอตอนติดตั้งเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ายากแต่ว่าพอมันผ่านไปแล้วนะครับเราติดตั้งสักครั้ง2ครั้งเนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำเป็นละเพราะว่ามันเหมือนกันหมดนะครับทุกเว็บโฮสติ้งเนี่ยแนวทางเดียวกันนะครับส่วนการใช้งาน CMS เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้นิดหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นง่ายเป็น template base เหมือนเว็บสำเร็จรูปนะครับแต่ว่ามันก็ค่อยๆเริ่มต้นทีละขั้นตอนนะครับผมแนะนำว่าเวลาการใช้ซอฟต์แวร์ CMS เหล่านี้นะครับเราเริ่มจากการสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆก่อนนะครับไม่ต้องมีองค์ประกอบอะไรเยอะนะครับลองทดสอบดูก่อนว่าวงจรของมันเป็นยังไงนะครับว่าการสร้างเว็บไซต์เนี่ยมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างเราจะได้เข้าใจเครื่องมือนะครับพอเราเข้าใจเครื่องมือเราถึงจะไปประยุกต์ใช้ได้นั่นเองนะครับว่าเอ๊ะมันมีฟีเจอร์อย่างนี้แล้วเราอยากจะทำเว็บไซต์อย่างนี้มันทำยังไงนะเราก็สามารถทำได้หลังจากที่เรามีพื้นฐานแล้วนั่นเองนะครับข้อดีของวิธี 4 ก็คือซอฟต์แวร์อย่าง CMS ก็คือในเรื่องของข้อมูลครับเราสามารถควบคุมได้เราสามารถ Export ได้แล้วก็เป็นเจ้าของข้อมูลโดยแท้จริงนะครับเพราะว่าเราไปเช่าเว็บโฮสติ้งของเราเองนั่นเองนะครับแล้วข้อดีข้อหนึ่งคือเนื่องจากระบบซอฟต์แวร์เหล่านี้มันเป็น Open Source นะครับหรือซอฟต์แวร์แบบเปิดรหัสนั่นเองนะครับก็จะมีคนเนี่ยเขียนโค้ดที่เป็น plug-in หรือว่าเครื่องมือต่างๆมาให้เราใช้เพิ่มเติมนะครับบางอันก็เสียเงินบางอันก็ไม่เสียเงินนะครับซึ่งเราสามารถ ดาวน์โหลดมาแล้วก็เอาไปใช้ในซอฟต์แวร์เหล่านี้หรือว่าอย่าง Wordpress ได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีของเจ้าข้อที่4นะครับส่วนข้อที่2นะครับที่ว่าใช้ซอฟต์แวร์ในการสร้างเว็บไซต์บนเดสก์ท็อปของเราก่อนแล้วค่อย Export เป็นไฟล์แล้วค่อยอัปโหลดขึ้นไปอันนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วในสมัยนี้นะครับเขาก็จะกระโดดไปเป็นการเขียนโค้ดเลยมากกว่านะครับไหนๆก็จะทำบนเครื่องตัวเองแล้วเขียนโค้ดขึ้นมาซะเลยนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ช้าที่สุดอย่างที่ผมบอกนะครับต่อให้มีประสบการณ์แค่ไหนนะครับการเขียนโค้ดสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาตั้งแต่ต้นไม่ใช่เรื่องที่มันง่ายขนาดที่ว่าเขียนไป10นาทีมีเว็บไซต์ได้นะครับต่างกันกับเว็บสำเร็จรูปนะครับสมัครใช้งานปุ๊บเลือก template มีเว็บไซต์ได้เลยนะครับหรืออย่าง CMS ติดตั้งปุ๊บเราเขียนอะไรเข้าไปก็ได้ก็ใช้ได้แล้วนะครับไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับก็ทำได้ละแต่การเขียนโค้ดนี่นานกว่านั้นแน่นอนนะครับทีนี้เราจะเลือกอะไรดีนะครับแต่ก่อนที่จะเลือกอะไรดีผมลืมไปนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าจะพูดถึงความสับสนของ wordpress.com กับ wordpress.org นะครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่า wordpress.org เนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ Open Source CMS ใช่ไหมครับแล้วเจ้าของ Wordpress ที่คิด wordpress.org ขึ้นมาเนี่ย ก็ไปจดโดเมน wordpress.com ขึ้นมาครับ ซึ่ง wordpress.com เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์แบบเว็บสำเร็จรูปนะครับ ถ้าจะใช้เนี่ยใช้ฟรีก็ได้ก็เหมือน Wix กับ Weebly แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะใช้แบบพรีเมียมมันก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ คนที่อยู่ในโลก Open Source เขาบอกว่ามันเอาเปรียบเกินไป ถ้าเกิดว่าไปจดโดเมน .press.com อย่างเงี้ย เวลาคนพูดถึง WordPress เขาอาจจะสับสนได้ว่า เอ๊ะ ตกลง WordPress ไหนกันแน่นะครับ ทั้งที่เขาต้องการจะพูดถึง wordpress.org แต่คนที่ฟังเราก็นึกถึง wordpress.com ไปแล้ว อะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็เลยเป็นเรื่องราวกันอยู่ณตอนนี้นะครับ แต่ผมแนะนำงี้ครับ ใน wordpress.com นะครับ มันก็เป็นเว็บสำเร็จรูป ก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกับ Wix กับ Weebly เนี่ยแหละ ส่วน wordpress.org มันเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น CMS นะครับ และ wordpress.com เนี่ยข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าเว็บสำเร็จรูปอื่นๆก็คือ ในการจ่ายตังขั้นสุดยอดของมันนะครับ ก็คือ business plan นะ มันสามารถที่จะลงปลั๊กอินได้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเคยเข้าไปดูแล้วนะครับ ว่าเวลาที่เขามาให้ลงปลั๊กอินเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ปรากฏว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนกับ wordpress.org อย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็เอามา hosting บนพื้นที่ของ wordpress.com นั่นเองนะครับ อันนี้คือ business site ของ wordpress.com นะครับ แต่ถ้าจะเลือก business แบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเราไปเช่าเว็บ hosting ติดตั้ง wordpress.org เองดีกว่านะครับ น่าจะควบคุมได้ดีกว่านะครับ ทีนี้แล้วเราจะเลือกอย่างไรดีนะครับ มีแนวคิดอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเว็บบริษัทง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีลูกเล่นอะไรบ้าง เพียงแค่แสดงข้อมูลเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ Google Site เลยนะครับ เป็นคำตอบที่ดีมากนะครับ เพราะว่าทั้งฟรีด้วย แล้วก็สามารถจด Custom Domain นะครับ ปีละไม่กี่บาทนะครับ ปีละไม่เกิน 500 บาทก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเว็บบริษัทแบบง่ายๆนะครับ ที่ต้องการแสดงข้อมูลเล็กๆน้อยๆของบริษัทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการดีไซน์แบบเก๋ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าไม่ต้องมีฟังก์ชันอะไรมากเนี่ย Wix กับ Weebly ก็น่าสนใจนะครับ โดย Basic Plan เนี่ยของเขาก็ไม่ได้ราคาแพงมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการจัดการอัปเดตหรืออัปเกรดซอฟต์แวร์ในเครื่องเว็บโฮสติ้งของเรานะครับ ก็ใช้เว็บสำเร็จรูปก็สบายใจกว่านะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คืออย่างที่ว่าครับ ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายตังค์เมื่อไหร่ โฆษณาก็มาเมื่อนั้นนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเราก็จะไม่ได้เป็น Custom Domain ด้วยหรือว่า domain.com ของเราเอง แล้วทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบ Wix Weebly กับ WordPress.com แล้วเราจะเลือกอะไรดีนะครับ ให้เราดูครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีฟีเจอร์แบบไหนที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น Wix กับ Weebly เนี่ยสองคนนี้เขาคู่แข่งแข่งกันมานานแล้ว มันก็สูสีกัน ผมคิดว่าแบบไหนก็ได้เลยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยต่างกันแค่เทมเพลตกับแนวทางการดีไซน์นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ แต่ต้องยอมรับว่า Wix กับ Weebly เนี่ยเขาไปไกลกว่า WordPress.com ที่เป็นแพ็กเกจ basic ปกตินะครับ เพราะว่า WordPress.com ที่เป็น Business Package เนี่ยเขามีการลงปลั๊กอินเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะได้แต้มต่อตรงนี้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ wordpress.com ที่เป็น Business เนี่ยมันก็เหมือนกับ wordpress.org ที่เราเนี่ยไปเช่า host แล้วก็ติดตั้งเจ้าซอฟต์แวร์ลงไป แล้วก็ทำเว็บไซต์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการไปไกลขนาดนั้นนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าเราใช้เจ้าตัว wordpress.org ดีกว่านะครับ แล้วก็ติดตั้งในเว็บโฮสติ้งของเราเอง เพราะเราสามารถเพิ่มเติมความสามารถอะไรลงไปก็ได้นะครับ ผ่านการใช้ปลั๊กอินที่ระบบเว็บสำเร็จรูปไม่มีนั่นเองนะครับ และสุดท้ายที่สุดนะครับ การที่เราจะเลือกอะไรก็ตามนะครับ เราพยายามอย่าไปดูว่าเอ๊ template อันนี้มันสวย template อันนั้นมันสุดยอดไปเลยนะครับ การดูที่ template เนี่ยมันใช้จริงไม่ได้นะครับ template เนี่ยมันเหมาะกับเว็บที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะว่าจะใช้เซตของข้อมูลตามเซตที่ template ตั้งมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเว็บของเราเนี่ยเริ่มมีข้อมูลเยอะๆ มีข้อมูลที่ไม่เหมือน template นะครับ การหยิบ template มาใช้เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยบางคนเนี่ยโหลด template มาทั้งหน้า แต่ใช้แค่ส่วนหัวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่เหลือเนี่ยไม่ตรงกับ template นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกแบบเว็บไซต์ได้นะครับ เราเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราค่อยๆดูว่าคอนเทนต์ของเราเหมาะกับ template แบบไหน แล้วเราถึงจะไปเลือก template หรือว่าเราจะสร้างใหม่ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ แต่มันอาจจะช้าหน่อย แต่ก็มีข้อดีในระยะยาวนั่นเองครับ และสำหรับใน episode นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้แนวคิดในการเลือกเครื่องมือในการทำเว็บไซต์นะครับ ว่าเราจะเลือกเครื่องมือแบบไหนดี ถ้าท่านใดต้องการติดตามพอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บ ก็สามารถติดตามได้ที่ Spotify Google Podcast หรือว่า iTunes Podcast ได้เลยนะครับ เพียงเข้าไปที่แพลตฟอร์มแล้วพิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บนะครับ ก็จะเจอกับพอดแคสต์ของเรากดติดตามได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ถ้าใครต้องการติดตามผ่านช่องทาง YouTube ก็ไปที่ช่องพลากรสอนสร้างเว็บ แล้วก็กดติดตามได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีพอดแคสต์ episode ใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ แล้วถ้าท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ว่าเราคิดเห็นอย่างไรกับเครื่องมือตัวไหน แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับใน episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ